ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการดำเนินงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษาโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายามุกระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานปีการศึกษา2567ระดับเพรประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง โรงเรียนเสนารัฐวิทยาคารสังกัดสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตีตั้งอยู่เลขที่2หมู่4ลำบลนจันทึกอำเภอปากช่องจัังหวดนครราชสีมาบริหารงานโดยนางสาวละไมพรมสอนผู้อำนวยการโรงเรียนดรนัทวันอัครนันทพันธ์รองผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวนครูผู้สอน19คนครูพี่เลี้ยง1คนธุรการ1คนและนักการพันโรง1คนเปิดสอนตั้งแตแ่ระดับชั้นอนุบาลปีที่1ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่3จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น456คนโรงเรียนเสนารัตพิยาคารได้ดำเนินง,งานขับเครื่องโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายามุข ตามมาตรฐานตัวบ่งชี้ซึ่งประกอบด้วย5มาตราการดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกันโรงเรียนเสนารับวิทยาคารมีการดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาวโดยมีการจัดประกวดห้องเรียนสีขาวในแต่ละชั้นเรียน มีการมอบรางวัลเกติบัตรห้องเรียนสีขาวในระดับดีเด่นมีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และมีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ดังนี้ กิจกรรมบรณโงครงวันต่อต้านยาเสพติดและวันงดสู่บุรีโลกกิจกรรมการแข่งขันกีฬาต่อต้านยาเสพติดระดับกลุ่มโรงเรียนปากช่องและระดับอำเภอปากช่องกิจกรรมสภานักเรียนการแข่งขันทักษะด้านวิชาการด้านทักษะทางวิชาชีพด้านดนตรีกีฬาศิละปะ และกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามความถนัด กิจกรรมพัฒนาทักษะทางวิชาชีพระยะสั้นโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมผู้บริหารครูบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนเสนารัฐวิทยาคารทำดีด้วยหัวใจโครงการโรงเรียนวิถีพุทธกิจกรรมสวดมนต์ประจำสัปดาห์การเข้าร่วมโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา การอบรมนักเรียนแกนนำหลักสูตรการจัดค่ายผู้นำสพทรสร้างสรรค์ปันสุข o b บ Sharing Ha p p งแฮ s s ี้เโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำเสนอผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษาเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้ากัญชาและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จังหวัดคนครราชสีมาการเข้าร่วมโครงการรณรงค์ป้องกันการตั้งครันไม่พร้อมในวัยรุ่น Stop Teen Mom โดยองค์การบริหารส่วนตำบลจันทึกกิจกรรม Kick Off รณรงค์ความปลอดภัยทางถนนและเดินรณรงค์วันกสุบุรีบุรีไฟฟ้าณนะโรงเรียนราศีมาวิทยาลัยงานเข้าร่วมประกวดเยาวาชนต้นแบบเก่งและดีทูบีนัมเบอร์วและทีมแดนเซอรไซล์ระดับอำเภอปากช่องณนะวิทยาลัยอ,อาชีวะศึกษากุสศมเทคโนโลยี กิจกรรมออกกําลังกายหน้าเสาธงสอง มาตรการด้านการค้นหาโรงเรียนเสนารัฐวิทยาคารมีการบันทึกข้อมูลนักเรียนรายบุคคลมีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอดกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสพกลุ่มติดและกลุ่มขามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดและยาเสพติดในระบบคาทัส 3. ม,มาตรการด้านการรักษาโรงเรียนเสนารัฐวิทยาคารมีนโยบายในการบำบัดร,รักษาและส่งต่อนหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณาสุขมีคลินิกเสมารักคอยให้คำปรึกษากับนักเรียนในโรงเรียน 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวังโรงเรียนเสนารัฐวิทยาคารมีตู้เสมารักและเฟซบุ๊กเพจชมรมคลินิกเสมารักและชมรมเจนแซตดโรงเรียนเสนารัฐวิทยาคารโรงเรียนประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารรับร้องเรียนปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามุกอนาจาร การพนันและการทะเลาะวิวาทมีการจัดตั้งชมรมเสมารักเพื่อป้องกันปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันและการทะเลาะวิวาท 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการโรงเรียนเสนารัฐวิทยาคารมีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายามุขมีคณะกรรมการการดำเนินงานมีการทำบันทึกความร่วมมือ MOU ร่วมกับภาคีเครือข่ายและมีการดำเนินกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายามุขโดยจัดกิจกรรมณศูนยะ์นเรียนรู้ยาเสพติดโรงเรียนเสนารัฐวิทยาคาร เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมห้องเรียนสีขาวระหว่างคณะครูและนักเรียนแกนนำทั้ง4โรงเรียนโดยมีนักเรียนแกนนำระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3และครูแกนนำโรงเรียนเสนารัฐวิทยาคารเป็นวิทยากรดำเนินกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนิน งานกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทั้ง4ฝ่ายให้แก่นักเรียนแกนนาและครูแกนนําจากโรงเรียนเครือข่ายที่ทํา MOU ทั้ง3โรงเรียนซึ่งประกอบด้วยโรงเรียนบ้านหนองกระทุ่มโรงเรียนบ้านเขานมนางและโรงเรียนบ้านซับน้อยเหนือ การขับเคลื่อนสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายามุขโรงเรียนเสนาลัดวิทยาคารด้วยรูปแบบ Zero Drug Model การดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายามุขของโรงเรียนเสนาลัดวิทยาคารโดยใช้รูปแบบที่การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice Zero Drug Model ได้ดำเนินการตามกระบวนการ บริหารจัดการที่ประยุกต์ขึ้นโดยใช้วงจร PDCA หรือ Deming Cycle เป็นกิจกรรมพื้นฐานในการพัฒนาประสิทธิภาพและคุณภาพของการดำเนินงานซึ่งประกอบด้วย4ขั้นตอนคือ Plan วางแผน Do ปฏิบัติ Check ตรวจสอบและ Action การปรปับปรุงพร้อมดำเนินงานตามรูปแบบโมเดลดังนี้0 วางเป้าหมายให้จำนวนน,นักเรียนกลุ่มเสี่ยงเป็นศูนย์ e enforce บังคับใช้นโยบายและโครงการกิจกรรมของสถานศึกษา R. relations มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครองชุมชนและองค์กรที่เกี่ยวข้อง o opportunity เปิดโอกาสให้นักเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนในเครือข่าย d decline นักเรียนรู้จักการปฏิเสธหลีกเลี่ยง จากพูดที่เกี่ยวข้องชักชวน R revisit ดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีการเยี่ยมบ้านสองครั้งต่อปีการศึกษา U understanding เข้าใจในความแตกต่างระหว่างนักเรียน G guidance คลินิกเสมารักมีการแนะแนวให้คำปรึกษากับนักเรียน รางวัลและผลงานกระดับสถานศึกษาโรงเรียนเสนารัฐวิทยาคารได้รับรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานนิเด่นระดับเงินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุกปีการศึกษา2565รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปีพุทธศักราช2566กจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนประจำปีการศึกษา2565ระดับคุณภาพดีเยี่ยมรางวัลเชิชูเกียรติให้เป็นแบบอย่างที่ดีในการเข้าร่วมและเปลี่ยนเรียนรู้และรับการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพทออระดับ3ดาวรางวัลโครงการสร้างสันติภาพโลกด้วยการรวมใจรวมพลังนั่งสมาธิ ในโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลกได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ประจำปีงบประมาณพุทธศัการาช2567อยู่ในระดับผ่านดีและรางวัลชนะเลิศอ,อันดับหนึ่งในการประกวดคลิปสั้นต่อต้านยาเสพติด ในการอบรมนักเรียนแกนนำหลักสูตรการจัดค่ายผู้นำสพทสร้างสรรค์ปันสุขโดยใช้กระบวนการลูกเสือณค่ายลูกเสืออ่างห้วยยางจังหวัดนครราชสีมา